สวัสดีครับ พบเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ผมก็มาทุกวันนะฮะผมก็จะพยายามลงให้ได้สักวันละคลิปนะครับ ถ้าวันไหนพอมีพระนะครับผมก็จะเอาพระให้ดูว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับแต่ถ้าวันไหนที่ผมหาพระได้น้อยหรือว่าหาแทบไม่ได้เลย ก็อาจจะเอาอาจจะมาเล่าเรื่อง เอ่อ ประวัติทางโน้นทางนี้ให้ฟัง นะครับแต่ก็จะพยายามสอดแทรกนะฮะพยายามจะสอดแทรกความรู้อะไรต่างๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะฮะที่กำลังจะศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่อง นะครับ ผม ก็เป็น ท่านหนึ่งนะฮะที่ชอบนะครับในการ ศึกษาสะสมนะครับพระเครื่อง นะครับฉะนั้นก็ พยายามนะฮะ แต่ก่อนก็อ่านหนังสือเอานะครับไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ละฮะอ่านหนังสือเปิดหนังสือเอา นะครับหนังสือที่บ้านก็เยอะมากนะฮะนะครับหนังสือเปิดดูเปิดอ่านไป นะครับให้ชินตาพอรู้จากอะไรก็ เริ่มลงสนามนะครับเริ่มเช่าพระ นะครับ ก็มีบ้างนะครับที่ไม่ใช่บ้าง โดนบ่อยนะครับที่ไป โดนเขาอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับ ฉะนั้นการเล่นพระนะครับเราให้ใช้ตาเล่น นะครับจะไปใช้หูนะครับบางท่านก็ อาจจะ เล่านิทานเก่งอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะมันเป็นความสามารถของแต่ละท่านแต่ถ้าเราเล่นเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นะครับ ใช้ ตา กับใช้หัวสมองนะครับในการคิด ตาก็เป็นการดูพระนะครับหลักๆก็จะมีพิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติความเก่าหลักสามอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยนะฮะ จะเป็นสายตากับโซนสมองนะครับตาจะคิดเลยว่าโอ้นี่พิมพ์อะไรนะครับ แล้วก็ หัวสมองแล้วก็จะคิดตามใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ นะครับแต่ถ้าบางครั้งนะฮะบางครั้งเราไปได้ความรู้จากผู้ที่มีความรู้จริงก็ ก็ก็ก็มีประโยชน์นะฮะก็มีประโยชน์ นะครับฉะนั้นฉะนั้น สิ่งสำคัญสุดเลยในการเล่นพระเครื่องเนี่ยคือตัวเรา นะครับเราจะต้องพอมีความรู้บ้างนะครับเราจะได้แยกแยะได้ว่า อะไรเป็นอะไรนะฮะ นะครับ เล่นพระก็ บางครั้งนะครับ อาจจะไม่เป็นไปดังที่หวังแล้วครับ นะครับแต่เราเห็นเขาขายได้องค์ละล้านอย่างเงี้ย เราอาจจะขายไม่ได้เหมือนเขานะครับมันเรื่องปกตินะ นะครับเพราะว่าบางทีเราไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเขานะครับเนาะเราก็ต้องทำใจตรงนั้นนะครับ พระเครื่องไม่มีคำว่าแพงนะฮะนะครับอยู่ที่คนซื้อคนขายว่าตกลงกัน เท่าไหร่ชอบกันเท่าไหร่นะครับ อ่ะไหนวันนี้มาดูกันนะครับผมได้อะไรมาบ้าง นะครับไหนมาดูผมได้อะไรมา เอ่อวันนี้ได้พระมาไม่เยอะนะครับก็แค่พอได้มาให้ลูกค้า นะครับ คือพระผมผมผมซื้อพระผมซื้อพระผมปล่อยเช่าทุกวันนะฮะผมผมแจ้งก่อนนะครับฉะนั้นฉะนั้นยกเว้นองค์ไหนที่อยู่กับผมตลอดอย่างเงี้ยนะครับก็คือผมอาจจะยังชอบยังรักอยู่ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ออกปล่อยออกไป นะครับ หลายๆท่านก็จะเห็นอยู่นะฮะอย่าง อย่างเสียนโตปู่ทิมเนี่ยนะครับผมก็ยังเมื่อคืนก็เมื่อคืนก็ปล่อยไปองค์หนึ่งนะฮะเมื่อคืนก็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  ก็ปล่อยไปองค์หนึ่งนะครับก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกฮะนะครับราคาไม่เท่าไหร่หรอกนะครับก็ ไม่กี่พัน นะครับใช้คำว่าไม่กี่พันนะ นะครับ ส่วนใหญ่ก็ พระกับผมนี่ราคาไม่แพงนะฮะพระกับผมนี่ราคาไม่แพง สามารถจับต้องได้ นะครับสามารถจับต้องได้นะฮะผมมีหน้าที่หาพระ นะครับ แต่บางครั้งก็ ซื้อแพงก็มี <laughs> ถ้าผมชอบจริงผมซื้อแพงก็มีแต่แต่ซื้อแพงมาส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเก็บ นะครับซื้อมาใช้ไม่ค่อยที่จะ ได้ออกตัวเท่าไหร่เพราะว่าถ้าออกตัวไปก็ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเหลือนะครับส่วนใหญ่จะขาดซะด้วยซ้ำไป นะครับฉะนั้นบางทีถ้าซื้อแพงๆนี่ส่วนใหญ่จะซื้อมาเก็บซะมากกว่า อย่างองค์นี้สวยไหมฮะสวยครับ นะครับวันนี้ได้เลี่ยมเงินมาสององค์สมเด็จทั้งคู่เลย เห็นโซนเนื้อไหมครับ แดงๆที่ท่านเห็นตามองค์พระเนี่ยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่รักนะฮะนี่เขาเรียกชาติ ถ้าผมจะพูดเรื่องรักให้ฟังนะครับรักเนี่ยนะฮะนะครับจะมีรักแดงกับรักดำ ถ้ารักยุคต้นๆเนี่ยจะเป็นรักแดงจะเป็นรักเมืองจีนถ้ารักดำนี่จะเป็นรักเมืองไทย นะครับถ้าเราพอศึกษาพระเครื่องบ้างนะฮะเราจะมองเห็นเลยว่ารักแดงรักดำนะครับบางทีเขาก็ ตัวรักเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกเหมือนกันว่าเป็นพระยุคไหนยุคไหน นะครับแต่ที่ท่านเห็นแดงๆตัวนี้ที่ติดตามซอกพระเนี่ยนะฮะองค์นี้คือชาตินะครับชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นชาติหรือเป็นลักเนี่ยนะฮะนะครับที่เขาทาไว้ที่เขาลงไว้เนี่ยนะครับก็ป้องกันนะฮะเพื่อที่จะให้รักษาสภาพนะครับรักษาสภาพพระ ให้สมบูรณ์ที่สุดนั่นแหละ นะครับผมพูดคำนี้นะให้สมบูรณ์ที่สุด นะครับอย่างองค์นี้ นะครับถ้าองค์นี้ฮะหวายใหญ่ขนาดนี้อย่างนี้เราตีลงทางวัดระฆัง นะครับถ้าเส้นหวายใหญ่ขนาดนี้เราตีลงทางวัดระฆัง นะครับผมเคยแยกพิมพ์ให้ฟังแล้วนะฮะนะครับพระเนี่ยนะครับ ถ้าพิมพ์พระอกไม่ผาย นะครับอกรีบๆเนี่ยนะครับแล้วมองขึ้นเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยอย่างองค์นี้ผมตีพิมพ์พิมพ์เจดีนะ นะครับผมไม่ได้ตีพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่าอกไม่ผายถ้าอกพิมพ์ใหญ่นี่อกจะผายสังเกตนะฮะอกจะผาย นะครับองค์นี้อกจะแฟบนะครับเพื่อที่จะให้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นไปตรงนี้ นะครับมองให้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเขาจะเรียกว่าทรงเจดี แต่ถ้าพิมพ์เนื้ออย่างนี้นะฮะอย่างนี้ตีลงทางโซนวัดระฆัง นะครับจะมีเนื้อหนึบนุ่มเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับเนื้อพระหนึบนุ่มนะฮะเนี่ย สวยมากเลยนะครับสวยมาก แล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับพุทธคุณพระสมเด็จนะครับนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับนี่คือพุทธคุณพระสมเด็จ นะฮะองค์นี้ก็พิมพ์เจดีนะฮะตีลงทางวัดระฆังนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้สวยมาก นะครับหนึ่งองค์ ส่วนองค์นี้ องค์นี้ก็เลี่ยมเงินเหมือนกัน นะครับทีนี้เราเรามาดูพิมพ์ต่อนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะฮะถ้าอย่างนี้ นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซม นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะฮะ นะครับแล้วบางท่านถามว่าฐานคู่กับฐานแซมเนี่ยนะครับต่างกันยังไงเพราะว่าฐานคู่บางครั้งก็เห็นเส้นขีดตรงนี้เหมือนกันฐานคู่นะฮะฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับนะครับเขาจะเป็นคล้ายๆกับจะเป็นคู่ให้เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะเป็นวงคู่ขีดกลางแต่ถ้าเป็นฐานเต็มอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้จะเรียกว่าพิมพ์ฐานแซม องค์นี้สวยไหมสวยครับนะครับวันนี้สมเด็จได้มาสององค์สวยทั้งคู่ นะครับเนื้อหาพระนะครับโซนเนื้อพระนะครับคือบางครั้งเราต้องเข้าใจนะครับในการสร้างพระเนี่ยนะฮะนะครับสมัยก่อนนะฮะในการสร้างพระเนี่ยไม่ได้มีเครื่องจักรไม่ได้มีอะไรนะ นะครับเขาก็จะผสมก็จะใช้ แรงเนี่ยฮะนะครับใช้แรงใช้มือ ใช้วัสดุเท่าที่มีเนี่ยนะฮะในการคลุกเคล้านะครับ ส่วนผสมก็จะ แต่ละองค์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า บางองค์อาจจะแก่ผงพุทธคุณบางองค์อาจจะแก่ว่านบางองค์อาจจะแก่ น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วแต่ นะครับฉะนั้นฉะนั้นฉะนั้นโซนพระเนี่ยนะฮะอาจจะมีเพี้ยนเพี้ยนกันบ้างแล้วก็พิมพ์พระอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าในการสร้างพระส่วนใหญ่แล้วนะครับในการสร้างพระสมัยก่อนเนี่ยนะครับ จะสร้างให้ได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับพระธรรมขันธ์ นะครับโอ้จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์นี้ก็ไม่ใช่ว่า น้อยนะฮะ แปดหมื่นสี่พัน องค์นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับบางทีก็เกินบ้างขาดบ้างนะครับนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะ แปดหมื่นสี่พัน องค์อ่ะแหละศูนย์กลมๆนะครับเท่ากับพระธรรมขันธ์ฉะนั้นนะครับในการสร้างพระสมัยก่อนก็ถือว่า ผมว่าเยอะนะนะครับสร้างไปแจกไปบางทีก็อาจจะเกินหรือบางทีก็อาจจะขาด นะครับเนื่องจากว่าการสร้างแต่ละครั้งอาจจะ มีการนับที่ผิดพลาดกันบ้างนะครับแต่หลักๆก็จะให้ได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับถ้าจากองค์นี้นะฮะเป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับถ้าอย่างนี้ผมก็ตีลงทาง วัดระฆังเหมือนกัน ฐานแซม <laughs> ผมมาชอบตีทางวัดระฆัง <laughs> ฐานแซมฮะพุทธคุณพระสมเด็จเหมือนกันนะนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดครอบจักรวาลเหมือนกัน นะครับ ได้เลี่ยมเงินมาแค่สองชิ้นนะครับ องค์นี้ ชินราชอินโดจีนนะครับพระชินราชอินโดจีนเนี่ยนะฮะนะครับสองสี่แปดสี่นะครับสองสี่แปดสี่ สองสี่แปดห้านะครับ ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับและหลายท่านบอกว่าเอ้าเป็นพระเป็นพระพุทธชินราชทำไมไม่ปลุกเสกที่จังหวัดพิษณุโลกเนื่องจากว่าตอนนั้นเกิดเหตุสงครามนะฮะนะครับในการที่จะคือเราวัตถุวัตถุ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะฮะฉะนั้นฉะนั้นก็เลยจะเดินทางไปทำที่พิษณุโลกค่อนข้างยาก ผมสรุปใจความให้ฟังนะครับ นะครับก็เลยทำการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ซะเลยนะฮะนะครับก็เลยเป็นเอ่อ ชินราชอินโดจีนนะครับนะครับ ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ นะฮะ นะครับสองสี่แปดห้า นะครับนั่นก็เป็นสงครามอินโดจีนนะฮะก็เป็นชินราชอินโดจีน นะครับสองสี่แปดห้า นะครับพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชินราชอินโดจีนเนี่ย นะโอ้โหเด่นทุกทางดีทุกด้านเลยนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับนำหน้ามาเลยฮะนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับสุดยอด นาชินราชอินโดจีนนะครับองค์นี้ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับนะครับเท่าที่เห็นนี่จะมีสามสีสีเทาสีดำ นะครับสีเทากับสีดำผมตีให้สีเดียวกันนะส่วนใหญ่เป็นสีส่วนใหญ่เป็นสีเทานะฮะส่วนใหญ่เป็นสีเทา สีออกชมพูชมพูหรือสีแดงนะครับแล้วก็สีออกขาวๆเหลืองๆนะครับ ถ้าออกสีออกเทาๆอย่างเงี้ยนะฮะก็จะผสมผงใบลานผสมผงใบลานนะครับพุทธคุณก็จะเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมเพิ่มขึ้นมา ถ้าออกโซนออกชมพูแดงๆนะครับก็จะผสมว่านสบู่เลือดผสมว่านสบู่เลือดนะฮะก็จะเด่นเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับแต่ถ้าไม่ออกดำไม่ออกแดงนะออกเป็นสีออกขาวๆออกเหลืองๆก็จะเป็นผงพุทธคุณล้วน นะครับเขาบอกกันว่ามีพระวัดปราสาทห้อยนะครับก็เปรียบเสมือนกันได้ห้อยสมเด็จบางขุนพรหมเนื่องจากว่าสมเด็จบางขุนพรหมเปิดเอ่อแตก เปิดกูอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะฮะนะครับมีพระที่แตกหักชำรุดนะครับหลายปีมากเลยนะครับก็ได้มาเป็นมวลสารหลักๆเลยก็ได้นะครับในการสร้าง วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเหตุผลที่ต้องสร้างวัตถุมงคลวัดปราสาทบุญญาวาสเนื่องจากวัดปราสาทบุญญาวาสเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับก็เลยต้องหาปัจจัยนะครับไปบูรณะนะครับนี่คือ เอ่อคร่าวๆให้ฟังเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังเต็มๆนะครับว่า ว่าการสร้างพระวัดปราสาทเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเกจิอะไรยังไงนะฮะมวลสารอะไรโอ้เยอะแยะสนุกนะครับสนุกฟังก็สนุกเลยแหละเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าให้ฟัง นะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่ นะครับ ส่วนตรงนี้พิมพ์ตะภาพ นะครับพิมพ์ตะภาพฮะนะครับองค์นี้ตีลงทางวัดสะพานสูง นะครับผมตีลงทางหลวงพ่อทองสุขนะหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะปิดตาก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนที่ไม่ดีเราไม่เอาเข้ามาในกระด้านเมตตามหานิยมนะครับความร่ำรวยฮะปิดพระปิดตาเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้นฮะพระวันนี้ก็อยู่ประมาณนั้นได้มาไม่กี่องค์นะครับได้มาไม่กี่องค์หรอกนะครับแต่ก็พอ พอมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าหาไม่ได้เลยก็หาได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็พอได้มา ให้ลูกค้าได้ดูบ้างนะครับ อ่ะอย่างไรแล้วนะฮะ นะครับ คลิปนี้ผมคงขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมหวังว่านะครับนะครับคลิปที่ ผมทำออกไปนะฮะคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเป็นอาจจะเป็น แนวทางในการสะสมพระเครื่องของหลายๆท่านนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนใหญ่นะครับผมเป็นเซียนตัวใหญ่ นะครับฉะนั้น นะครับเอาสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ ลองไป ประมวลคำพูดผมดูว่า ใช่หรือเปล่านะครับ นะใช่หรือเปล่ากับสิ่งที่ผมพูดไปนะฮะเพราะว่าผมก็พอศึกษามาบ้างนะครับการเล่นพระก็ใช้เวลามาหลายสิบปีอยู่เหมือนกัน นะครับ <laughs> ก็ก็อยู่ได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> อ่ะอย่างไรแล้วนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะฮะสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ